สวัสดีครับ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์สรพหกรายงานโดยนายแทนจอมกระโทกนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ การดำเนินการระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สรพหกดำเนินการรับคำร้องจำนวน หก ราย ลูกจ้างเกี่ยวข้อง เจ็ด คน เป็นเงิน หกแสนหกหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท พนักงานตรวจแรงงานดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายจำนวน สาม ราย ลูกจ้างเกี่ยวข้อง เจ็ด คน เป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาท วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวสินีนาถบุญเนตร ผอ.สรพหก จัดประชุมข้าราชการและเจ้าหน้าที่เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ สรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ หนึ่ง ติดตามความคืบหน้าโครงการจป.ร่วมใจปลูกฟาร์มดีขยายพื้นที่สีเขียว สอง ให้คำแนะนำเรื่องการขึ้นทะเบียนจป.กรณีที่บริษัทมีการทำงานหลายสถานที่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ผอ.สรพหก มอบหมายให้นายแทนจอมกระโทก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างนางสาวภวริษาชุ่มกมลชาตรี ลูกจ้างบริษัท พี พี เอ็ม แมเนจเมนต์ จำกัด ลูกจ้างปฏิบัติงานณโครงการคอนโดวอเตอร์มาร์คเจ้าพระยาริเวอร์ เขตคลองสานกรุงเทพ นายจ้างได้นำเงินมาวางให้แก่ลูกจ้างเป็นเงินจำนวน สองหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบแปด บาท และได้ดำเนินการส่งมอบเงินดังกล่าวให้กับลูกจ้างเรียบร้อยแล้ว วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสิรินาถบุญเนตร ผอ.สรพหก มอบหมายให้นางสาวพรพันธ์เหมือนแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายณัฐวุฒิไกรณรงค์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมพิธีส่งมอบและการอบรมคู่มือการทำงาน เพื่อการประสานงานอย่างมีประสิทธิภาพ ในการทำงานของพนักงานตรวจแรงงาน ณ โรงแรมอิสตินแกรนด์สาทรกรุงเทพมหานคร โดยมีนางสาวกาญจนาภูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธาน วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมกรม โดยนางสาวสิรินาถบุญเนตร ผอ.สรพหก และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน Zoom โดยที่ประชุมได้รับทราบผลการดำเนินการตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และผลการดำเนินการของกรม วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ผอ.สรพหก มอบหมายนางสาวพรพันธ์เหมือนแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายณัฐวุฒิไกรณรงค์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมรับฟังการชี้แจง แนวทางการดำเนินการโครงการชุมชนยั่งยืน ผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom ณ สถานีตำรวจนครบาลบางกอกใหญ่ โดยมีพลตำรวจเอกลอยอิงไพโรจน์ รองผู้บังคับการตำรวจเป็นประธาน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ผอ.สรพหก และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุม การจัดทำแนวทางการรณรงค์ Save Life ร่วมก้าวไปกับกองความปลอดภัยแรงงาน แคมเปญ สามจ หนึ่งป และ สามต ผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom โดยมีนายสมพศวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน วันเดียวกัน ผอ.สรพหก มอบหมายให้นายสรายุทธลีลาปิยวัฒน์นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นายสักกรินช่วยชูฤทธิ์นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวพรรณรายปานเล็ก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ตรวจสอบสภาพการจ้างและการทำงานของบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทย จำกัด เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร ประกอบกิจการผลิตและจำหน่ายท่อ พี วี ซี วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผอ.สรพหก ประชุมคณะทำงาน การยกระดับการให้บริการสู่ความเป็นเลิศ เพื่อพัฒนาการบริการตามนโยบายของรัฐบาล ตามหลักเกณฑ์การประเมินมาตรฐานการยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ผอ.สรพหก เป็นประธาน เปิดการอบรมโครงการเฝ้าระวังและคุ้มครองแรงงาน จากการหยุดกิจการชั่วคราวและการเลิกจ้าง เพื่อป้องกันการละเมิดสิทธิประโยชน์แรงงาน